เอกสารอะไรก็แล้วแต่ เราก็ว่าเราชัวร์แล้ว พอเราส่งให้ท่านตรวจ จะเจอจุดที่ผิดพลาดเสมอ พระพิสุทธิ์ ฐานสุทโธ หลวงพี่ช่วยทำเอกสารให้หลวงพ่อ ทำทั้งสื่อการสอน ทำทั้งเอกสารประกอบการเทศน์ ท่านบอกกับหลวงพี่ว่า หลวงพี่ไม่ค่อยมีศิลปะ คงเป็นเพราะว่าหลวงพี่ไม่รู้ว่าท่านคิดอย่างไร เพราะยังอ่านใจท่านไม่ออก หลวงพี่เคยออกแบบสื่อการสอนโดยจัดองค์ประกอบให้เนื้อหาอยู่กึ่งกลาง เพื่อให้สมดุล นี่คือความคิดของเรา แต่ว่ามีพื้นที่ว่างทางซ้ายอยู่ ท่านบอกว่าทางซ้ายมันว่าง ก็น่าเอาไปใช้ประโยชน์ให้เต็มที่ ทำไมต้องเอามาไว้ตรงกลางอยู่เสมอ เหตุผลของท่านคือ ทำไมไม่ใช้ประโยชน์จากแผ่นกระดาษนั้นให้เต็มที่ ทำไมยังเหลือพื้นที่ว่างตั้งเยอะ ไปให้มันอยู่เฉพาะตรงกลางนั้นทำไม ทำไมไม่ขยับมาตรงนี้จะได้กว้างขึ้น ตัวหนังสือจะได้โตขึ้น ท่านจะบอกบ่อยเกี่ยวกับเรื่องการจัดหน้าเอกสารพวกนี้ ให้ละเอียดรอบคอบ ถ้าเป็นเอกสาร เอ สี่ ธรรมดา บางทีหลวงพี่ก็ว่าเราตรวจดีแล้ว ก็ไม่น่าจะผิด แต่อ้าวยังมีผิดอีกจนได้ คืองานก็เร่ง เราก็ต้องรีบทำให้เสร็จอย่างรวดเร็ว เพื่อให้ท่านได้ทันใช้งาน ท่านสั่งปุ๊บก็อยากได้ปั๊บ เราก็พยายามเต็มที่ แต่มันก็ออกมาไม่ดีและมีผิดพลาด มีตกนั่นหล่นนี่ หายไปบรรทัดหนึ่งบ้าง อย่างนี้เป็นต้น หลวงพ่อท่านจะมีความละเอียดมากเลย เอกสารอะไรก็แล้วแต่ เราก็ว่าเราชัวร์แล้ว พอเราส่งให้ท่านตรวจ จะเจอจุดที่ผิดพลาดเสมอ ท่านก็จะบอกว่า เรานี่ไม่ละเอียดไม่รอบคอบ ทำไมมันมาพลาดตรงนี้อีก พอนานวันเข้าแม้ท่านสอนเราหลายครั้งแล้ว แต่เราก็ยังพลาดจุดเดิมอยู่ สาเหตุเพราะเราไม่ละเอียดไม่รอบคอบ ตามที่ท่านว่าจริงๆ ซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องที่ยังต้องปรับปรุงอีกมาก จะไม่ยอมปล่อยผ่าน แบ่งเบาภาระท่านบ้าง หลวงพ่อท่านเคยชมหลวงพี่บ้างเหมือนกัน ตอนนั้นเหมือนท่านจะเข้าจำวัด ท่านก็อารมณ์สบายๆ หลวงพี่ก็พูดคุยกับท่านสบายๆว่า อายุเจ็ดสิบปีแล้ว สุขภาพหลวงพ่อได้ขนาดนี้เก่งแล้ว ท่านก็เปรยๆมาว่า อืม ก็ดีนะ ก็มีวินงวินัย หมายถึงพระเลขาอีกองค์หนึ่ง ช่วยหาหยุกหายา หาอะไรที่เป็นยาบำรุงให้ได้ฉัน ส่วนของหลวงพี่ก็มาช่วยงานเรื่องเอกสารต่างๆ ก็ทำให้เบาแรงไปเยอะ เหมือนท่านผู้ชมเรา แต่ท่านจะไม่พูดชมบ่อยหรอก แต่ที่ได้ยินก็มีประมาณนี้ ท่านพูดมาแค่นี้หลวงพี่ก็รู้สึกดีใจ ว่าเรายังสามารถช่วยเบาแรงท่านได้ สักนิดหนึ่งก็ยังดี แม้จะเป็นเรื่องเอกสารประกอบการเทศน์หรืออะไรต่างๆ ถ้าเบาแรงท่านได้ เราก็ดีใจว่าเรายังพอช่วยงานท่านได้ เพราะส่วนอื่นเราไปแบ่งเบาท่านไม่ได้เลย